สวัสดีตอนเช้านะคะ เด็กๆก็พร้อมที่จะออกมารับลมหนาวกันแล้วนะคะ อากาศเย็นๆนะคะ อย่าลืมปิดหน้าต่างนะคะ พอแง้มๆแค่พอให้อากาศเข้าไปในบ้านได้นะคะ เพราะว่าระวังน้องๆจะเป็นหวัดกันด้วยนะคะ ผู้กองจากประสบการณ์ปีที่แล้วเนี่ยน้องๆเป็นหวัดในช่วงเดือนนี้เลยนะคะ แล้วพอเป็นหวัดกันเนี่ยมันก็ส่งผลไปถึงเรื่องโรคหัดที่จะตามมานะคะ ถึงแม้ว่าจะมีการฉีดวัคซีนเนี่ยคุณหมอยังบอกเลยว่าวัคซีนโรคหัดเนี่ยป้องกันไม่ได้ 100% นะคะ ก็มีโอกาสถึงแม้ว่าจะทำวัคซีนเนี่ยก็มีโอกาสที่จะติดโรคหัดได้
เล่นอะไร มาเร็วเมีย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 ว มายายฟ้ามามาเมียวเมียวเมียว มาเร็ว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  เลมอนเร็ว คุณย่ามา คุณย่าเดินช้าช้า คุณย่าเดินช้าช้ามาเร็วเร็ว ลูกหลานลูกหลานมาขามหวาน กันมายมมายัง เบิร์ดเดย์ไปเบิร์ดเดย์ไปแม่ปล่อยเบิร์ดเดย์เบิร์ดเดย์มา เค้กกับเบิร์ดเดย์ไปเค้กไป อุ้ยใครมันนี่ มันนี่ มันนี่กับหยอดมันนี่กับหยอดไปละ วิ่งกับหมาหยอด
จะเห็นไหมคะว่าแม่มณีกับน้องทองหยอดเนี่ยเร็วมาก จะมีคู่นี้2ตัว แล้วจะมีน้องปูม้าเนี่ยคอยจ้องอยู่ไกลๆ ถ้าผู้กองพลาดเมื่อไหร่เนี่ยก็คือจะออกไปด้วยเหมือนกัน แล้วน้องทองหยอดกับแม่มณีเนี่ยไม่ใช่ปัญหา ถ้าออกไปเนี่ยก็น้องทองหยอดจะไปเล่นกับหมา แต่แม่มณีจะออกไปเล็มหญ้านะคะ <laughs> ส่วนถ้าน้องปูม้าออกเนี่ยคือจะไปหาพระโลมาซึ่งอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้แหละ แต่ฉันขอออกจากบ้าน แต่ถ้าพระโลมาอยู่บ้านเนี่ยไม่ไปไหนก็เป็นคลิปที่ได้เห็นกันไปแล้วนะคะว่าน้องปูม้าเนี่ยรักพระโลมามากๆนะคะ แต่กับผู้กองเนี่ยรังเกียจผู้กองมากๆนะคะ ก็ต้องทำใจนะคะ ก็ยอมรับ อันนี้ลมหนาวมาหลายวันติดต่อกันแล้วนะคะ ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาเนี่ยที่จังหวัดอื่นทางภาคเหนือภาคอีสานคงจะหนาวมากกว่าที่บ้านผู้กองนะคะ ก็ดูแลสุขภาพน้องๆนะคะ แล้วก็ดูแลสุขภาพตัวท่านเองที่เป็นผู้ดูแลน้องๆด้วยนะคะตอนนี้ผู้กองเนี่ยเริ่มปิดหน้าต่างให้มันแคบลงตอนกลางคืนนะคะ เพื่อให้ลมเข้านิดหน่อยพอนะคะ พ่อนมทองหยอดของเราเนี่ยก็มุ่งหน้าไปหาต้นไผ่เงินนะคะ แล้วก็ชอบเล่นกับน้องหมานะคะ ก็เนี่ยก็กิ้งกิ้งเกือกๆให้น้องหมามากัดพุงเล่นๆกัดแขนกัดขา น้องหมาเขาก็หยอกเล่นนะคะ หมาบ้านเราเนี่ยไว้ใจได้ แต่ว่าถ้าหมาที่อื่นก็ไม่น่าไว้ใจนะคะ เพราะว่าเขาเล่นกันมาแต่เด็กๆ แล้วอย่างน้องจินนี่เนี่ยเลาะๆอยู่รอบกรงเพื่ออยากเล่นกับน้องแมวนะคะ พอโอกาสที่น้องทองหยอดออกไปเนี่ยเขาก็จะเล่นกันแบบนี้นะคะ ส่วนยายชบาแก้วของเราเนี่ยก็ยังซนอยู่เหมือนเดิมนะคะ แล้วก็น้องปาร์ตี้เนี่ยผู้กองอ่านคอมเมนต์รู้สึกว่า FC น้องปาร์ตี้เนี่ยจะเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆนะคะ และนี่น้องหมูสามชั้นยังไปหาหมอทุกวันอยู่นะคะ แต่ว่าโดยรวมแล้วเนี่ยอาการเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็ยังกินอาหารได้อยู่นะคะ ถ้าตราบใดที่ยังกินยาได้ยังกินอาหารได้อยู่เนี่ยเราก็มีความหวังที่เขาจะอยู่กับเราไปนานๆนะคะ สองสามีภรรยาคู่นี้นะคะ ก็คือน้องก้านมะยม <laughs> กับแม่ปิดจ็อบโดนไปแล้วนะคะ อยู่ใกล้กันไม่ได้ น้องปิดจ็อบเนี่ยบางทีเขาก็หลงๆแล้วก็มานั่งข้างๆน้องก้านมะยมนะคะ แต่ถ้าเห็นปุ๊บว่าเป็นน้องก้านมะยมเมื่อไหร่เนี่ยก็จะเป็นอย่างที่เห็นเลยนะคะ ส่วนน้องก้านมะยมเนี่ยก็จะเป็นถ้าเป็นผู้ชายเนี่ยถ้าเทียบกับผู้ชายก็จะเป็นผู้ชายแบบทึ่มๆนะคะ น้องก้านมะยมเนี่ยจะแบบทึ่มๆหน่อยซื่อบื้อซื่อบื้อหน่อยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่โดยรวมแล้วนิสัยดีแหละ แล้วนู่นข้างบนนู่นคือแม่ขนมนะคะ ก็เรียกว่าพยายามซนพยายามหาที่ส่วนตัวกันในแต่ละตัวนะคะ ก็อากาศตอนเช้าเนี่ยลมพัดแรงมากๆ กลางคืนก็เช่นเดียวกันนะคะ ผู้กองพยายามปิดประตูหน้าต่างอะไรให้น้องๆอุ่น แล้วก็หาผ้านุ่มๆมาให้น้องๆนอนอุ่นกันนอนเบียดกันเป็นแพรเลยนะคะ ตอนกลางคืนเนี่ยเดี๋ยวไว้คลิปต่อไปจะเอามาให้ดูว่าน้องๆเนี่ยหนาวแล้วก็นอนเบียดกันนะคะ แล้วก็นี่ทางกลุ่มแก๊งของน้องที่ป่วยเป็นลิวคีเมียนะคะ ก็ค่อยๆทยอยออกมาทางประตูแมวทีละตัวสองตัวน้องทุ่งนามาแล้วนะคะ แล้วก็มาแล้วน้องแสนสุขตัวแสบของเรานะคะ น้องสปาเกตตี้ก็เข้าออกประตูแมวเป็นแล้วนะคะ แต่ตอนเนี้ยคือเขาเนี่ยค่อนข้างจะมีปัญหาน้องแสนสุขเนี่ยมีปัญหานิดหน่อยกับน้องแสนสุขนะคะ น้องแสนสุขชอบเกทุกตัวนะคะ แต่โดยรวมแล้วเนี่ยน้องสปาเกตตี้ก็เป็นแมวที่สู้นะคะ สู้ทุกตัวที่จะมาเข้าใกล้เขาเนี่ยเขาจะคำรามไว้ก่อน น้องแสนสุขก็เลย แหยงๆไปเหมือนกัน เพราะว่าน้องสปาเกตตี้เนี่ยสู้นะคะ ก็ตัวเนี่ยก็เริ่มมีน้ำหนักขึ้นแล้วนะคะ น้องสปาเกตตี้นะคะ แล้วก็ที่หางยาวมากๆนะคะ แล้วตอนกลางคืนเนี่ยเขาก็จะมานอนเบียดกับผู้กอง จะต้องหาหมอนไว้ให้เขาใบหนึ่งนะคะ แล้วก็เขาก็จะหลับบนหมอน พยายามจะเอาใจเขาหน่อยนะคะ เพราะว่าเขาเพิ่งมาใหม่ แล้วก็อยู่ระหว่างการปรับตัวเข้ากับกลุ่มแก๊งที่ป่วยเป็นลิวคีเมีย ซึ่งตัวเขาเนี่ยจะเป็นตัวที่7นะคะ ตัวอื่นๆไม่มีปัญหากับน้องสปาเกตตี้ จะมีน้องแสนสุขเล็กๆน้อยๆนะคะ แต่ถ้าอยู่ในสายตาผู้กองเนี่ย น้องแสนสุขก็จะเงียบจะหงอยจะไม่กล้ายุ่งจะไม่กล้ารังแกใคร ก็ไม่ต้องไปแบบ ผู้กองก็ไม่ได้เกลียดน้องแสนสุขนะ ก็เอ็นดู ในความก้าวร้าวในความแสบของเขา แล้วมันก็มีที่มาของความก้าวร้าวของเขาแหละนะคะ เพราะว่าเขาเนี่ย ถูกบ้านหลังที่1ก็ขังเขาไว้ในกรง หลังที่2รับไปก็ดูแลเขาไม่ได้ดีเท่าที่ควร ผู้กองต้องไปรับกลับมา แล้วก็พร้อมกับเป็นโรคหัดก็ต้องพาไปรักษา โดนขังกรงอยู่ที่โรงพยาบาลเนี่ยเป็นเดือน2เดือน แล้วผู้กองก็ต้องรับกลับจากโรงพยาบาลมา ก็ต้องแยกกรงไว้ตัวเดียวอีกเป็นเดือน2เดือนเช่นเดียวกัน แล้วกว่าจะมารวมฝูงกับเพื่อนเนี่ยนะคะ ก็เลยทำให้เขาเนี่ยรู้สึกว่าการอยู่ตัวเดียวของเขาเนี่ยมันมีความสุขกว่านะคะ ตอนที่ขังกรงไว้นอกบ้านเนี่ย เพื่อนเล่นของน้องแสนสุขเนี่ยคือน้องหมานะคะ เพราะฉะนั้นเวลาที่เขาเข้ามาอยู่กับเพื่อนๆในบ้านเนี่ย เขาก็เลยอาจจะรู้สึกว่า เพื่อนแมวเหล่านี้อาจจะ ไม่มีความสุขกับการอยู่เพื่อนแมวเหล่านี้นะคะ ก็เลยอาจจะทำให้เกิดภาวะความเครียดบ้าง แล้วก็อาจจะเลยทำให้เขามีนิสัยเกเร นี่พ่อปลาดุกของเรานะคะ นั่งตัวกลมมากเลยนะคะ แล้วก็ตัวอ้วน รู้สึกว่าตัวอ้วน แม่ทรายแก้วก็ตัวอ้วนขึ้นนะคะ พอได้อยู่ในที่ที่ในบ้านแบบนี้นะคะ ก็ทำให้ตัวเขารู้สึกสะอาดสะอ้านขึ้น แล้วก็ตัวอ้วนขนมันขึ้นนะคะ แล้วก็คู่นี้นะคะ ให้ดูนี่ทางซ้ายคือน้องอีสเตอร์ ทางขวาคือพ่อนมทองหยอด ตัวที่อยู่ข้างหลังคือพ่อนมทองหยอด ความเหมือนของเขาเนี่ยเหมือนกันมากๆนะคะเนี่ยโดนน้องอีสเตอร์ตบพ่อนมทองหยอดเนี่ยจะไม่สู้เด็กนะคะ จะหนี แต่ถ้าเป็นน้องแมวเพศผู้ที่รุ่นราวคราวเดียวกันเนี่ยสู้นะคะ แล้วจากคลิปที่นำส่งอาหารให้น้องหมาจรในบ่อทรายนะคะ ถ้าท่านใดยังไม่ได้ดูเนี่ยย้อนกลับไปดูนะคะ ชื่อคลิปว่าส่งอาหารหมาจรบ่อทรายแบบสับแบบใหม่นะคะ ชื่อคลิปก็น่าสนใจแล้วนะคะ พอดีน้องๆเมื่อเช้าเนี่ยมีน้องอาร์ม1ใน4ตำรวจที่ไปช่วยผู้กองเนี่ยเขาบอกว่าเขาเข้าไปดูคลิปที่ผู้กองลงอ่ะ แล้วเขาอ่านคอมเมนต์นะคะ ผู้กองแคปตัวอย่างที่น้องอาร์มส่งมาให้ผู้กองมาให้ดู เขาบอกว่าเขาอ่านคอมเมนต์แล้วเขาใจฟูมาก แล้วเขามีความสุขมาก รู้สึกชื่นใจมาก ปลาบปลื้มมากกับคอมเมนต์ที่พี่น้องโต้ตอบกลับมาในคลิปนั้นนะคะ ก็ต้องขอบคุณมากๆ ทำให้เขาบอกว่าเขามีความสุขมากในการที่ได้ไปช่วยผู้กองจริงๆนะคะ แล้วก็พอยิ่งได้อ่านคอมเมนต์ได้อ่านความคิดเห็นที่พี่น้องส่งกันมา ยิ่งมีความสุขขึ้นไปอีก เขาบอกอย่างนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวแก๊งนี้ทีมนี้นะคะ ก็จะต้องเป็นผู้ช่วยผู้กองในภาวะอุทกภัยแบบนี้นะคะ ในการช่วยเหลือน้องหมาจร และจริงๆภารกิจของน้องๆเหล่านี้ในวันปกติธรรมดาเนี่ยเขาจะต้องช่วยเหลือชาวบ้านที่ประสบภัยน้ำท่วมนะคะ เขาบอกว่าค่อนข้างเหนื่อยมาก เพราะว่าชาวบ้านก็ลำบากแล้วก็แย่มาก ถ้าอยากติดตามว่าน้องๆกลุ่มนี้ทำอะไรนะคะ เข้าไปดูในเพจของสภ.ผักไห่ สถานีตำรวจภูธรผักไห่นะคะ จะได้เห็นว่าน้องๆเหล่านี้นะคะ แทบจะไม่มีเวลาพักผ่อนกันเลยนะคะ ต้องช่วยเหลือชาวบ้าน ต้องระดมกวาดล้างอาชญากรรมต่างๆนะคะ คงจะได้เห็นน้องๆกลุ่มนี้นะคะ ไปช่วยผู้กองอีกแน่นอนนะคะ เพราะว่า บางบ่อเนี่ยยังไม่ได้รับอาหารอย่างบ่อของพี่ใจดีเนี่ยมีพื้นที่ตั้ง 2,000 ไร่นะคะ คิดดูว่า น้องหมาเนี่ยไม่รู้อยู่ยังไงแล้วผู้กองเนี่ยไม่ได้มีเบอร์ของคนงานด้วย เพราะว่าทุกครั้งที่ไปส่งเนี่ยจะจำกันได้เป็นบ่อสุดท้ายที่ผู้กองไปส่งเนี่ยอาหารเหลือแค่ไหนก็ต้องลงแค่นั้น เพราะรถผู้กองเนี่ยเป็นแค่รถกระบะธรรมดา เพราะฉะนั้นบรรจุอาหารได้มากสุดเนี่ย 30-40 กระสอบ กระสอบละ 20 กิโลบ้าง 10 กิโลบ้างรวมๆไปตามที่พี่น้องส่งกันมานะคะ ก็ถ้าท่านใดมีกำลังก็ส่งมาได้เรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวผู้กองขอพักเหนื่อยวันอาทิตย์เนี้ยวันหยุด บางท่านถามผู้กองว่าทำไมไม่ไปส่งวันหยุด วันหยุดของผู้กองเนี่ยเป็นวันอาทิตย์ ผู้กองมีพ่อแม่ที่อายุต้อง 86-87 แล้วนะคะ แล้วก็อยู่ที่ ไม่ได้อยู่กับผู้กองนะคะ เคยชวนมาอยู่ด้วยแล้วท่านไม่มา เพราะว่าท่านก็ต้องเลี้ยงน้องหมาจรน้องแมวจรอยู่ที่บ้านเช่นเดียวกันนะคะ อายุต้อง80กว่าแล้ว ยังต้องหุงข้าวให้หมาจรหลังบ้านซึ่งเป็นทุ่งนานะคะฉะนั้นในวันหยุดเนี่ยผู้กองก็จะต้องมีเวลาไปดูแลพ่อแม่นะคะ แต่ว่าในรอบในการเข้าบ่อทรายรอบต่อๆไปเนี่ยผู้กองก็อยากเข้าไปแบบใช้เวลาหลายๆชั่วโมงในบ่อทรายนะคะ ไม่อยากแบบรีบไปรีบกลับแบบวันนั้นนะคะ จริงๆก็อยากจะใช้เวลาเดี๋ยวจะพยายามหาเวลาแล้วก็อยากจะขับเรือไปดูจุดตรงนู้นตรงนี้ที่อาจจะหลงหูหลงตาคนงานแล้วมีน้องหมาติดเกาะอยู่นะคะ อยากทำแบบนั้น ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ทุกความคิดเห็นทุกการติดตามนะคะ หากพี่น้องจะช่วยส่งอาหารให้น้องแมวที่บ้านไม่ว่าจะเป็นอาหารเม็ดอาหารเปียกทรายแมวหรืออาหารสำหรับน้องหมาจรในบ่อทรายนะคะ สามารถส่งมาได้ตามที่อยู่ที่ผู้กองแจ้งแล้วก็ปักหมุดไว้ในความคิดเห็นแรกนะคะ หรือท่านใดจะสนับสนุนผ่านปุ่ม Super Thanks ก็สามารถทำได้ ฝากพี่น้องช่วยกันกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะ เป็นกำลังใจให้น้องแมวจรแล้วก็น้องหมาจรในบ่อทรายกันด้วยนะคะ
โดนแล้ว อ้าวสวัสดีมาทางไหนล่ะมาทางไหนอ่ะ